สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะนำ เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ หรือว่าประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มีน้องเขาโทรเข้ามาคุยเกี่ยวกับเรื่องเขาอยากจะเปิดบริษัทของตัวเองนะคะ หรือที่นี่เขาเรียกว่าเป็น Yrittäjä มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะที่เราคนไทยย้ายถิ่นฐานจากประเทศของเราเพื่อที่จะมาพำนักอยู่ที่ฟินแลนด์หรือประเทศต่างๆเนี่ยบางครั้งที่เราเรียนมานะคะหรือว่า ประสบการณ์ที่เราทำงานอยู่ประเทศของเรา ไม่สามารถที่จะมาปรับใช้ในประเทศอื่นได้นะคะไม่ว่าจะด้วยสายงานหรือว่า งานที่มีอยู่ในแต่ประเทศนั้นๆ อาจจะไม่ได้คล้องคือสอดคล้องกับงานที่เราเคยทำมานะคะหรือว่าสายงานอาชีพที่เราเรียนมา ก็หนทางหนึ่งที่เราจะได้งานก็คือเป็นการที่บอกว่าจ้างตัวเองในลักษณะนี้ก็คือเป็นการจดทะเบียนบริษัท เพื่อที่เราที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะมีธุรกิจอะไรมั่ง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ การทำผมทำแต่งหน้าทำผมแต่งหน้านะคะทำเปิดร้านนวดทำเปิดร้านอาหารทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาด หรือว่าการงานต่างๆที่นี่เขามีนะคะแล้วก็ ทีนี้การจดทะเบียนบริษัทที่นี่เนี่ยค่ะถ้าเราจะจดเป็น Yrittäjä ใหม่ หรือว่าเป็นผู้ประกอบการคนใหม่เนี่ย ถ้าเผื่อว่าเราต้องการที่จะเปิดบริษัทแล้วอยากได้เงิน support จากหลวงนะคะที่นี่เขามีอยู่อย่างหนึ่งว่าเราสามารถที่จะยื่นขอเขาเรียกว่า starttiraha หมายถึงเงินที่มาช่วยในช่วงระยะเวลาที่เราเปิดบริษัทใหม่ ๆ แล้วเรายังไม่มีลูกค้าประจำนะคะ มันก็เป็นธรรมดาที่เราเปิดใหม่ ๆ นี่เราก็ยังไม่มีฐานลูกค้าที่ จะมาใช้บริการของเรา มันก็เป็นการลักษณะว่าเป็นการเปิดตัวใหม่นะคะ <coughs> ซึ่งตรงนี้หลวงเขามีอยู่ว่าถ้าเผื่อว่าคุณต้องการที่จะขอเงินตรงนี้ เราก็ต้องก่อนที่จะเปิดบริษัทนี้เราก็ไปติดต่อที่ TE นะคะไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่โน่นเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องผู้ที่เปิดธุรกิจของตัวเองนะคะว่าทำยังไงอะไรต่อมีอะไรคือให้ข้อมูลขั้นตอนต่างๆของเราทีนี้พอทาง TE เขาตกลงโอเคเราก็ยื่นขอที่จะขอก่อนด้านนั้นคือขอเงิน starttiraha TE เขาจะเป็นผู้อนุมัตินะคะ ทีนี้พอทาง TE หรือกรมแรงงานนี่ ตกลงแล้วนะคะเราถึงไปจดทะเบียนบริษัทหรือที่นี่เขาเรียกว่า kaupparekisteri ทีนี้ kaupparekisteri เพื่อที่เขาพูดถึงเรื่องถึง Y-tunnus ก็คือคนที่เป็นประกอบการนี่จะต้องมีก็คือเป็นใบทะเบียนผู้เสียภาษี หรือว่าใบทะเบียนผู้ที่จะต้องจ่าย ค่าประกันเองอะไรต่อมีอะไรอะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย <coughs> เมื่อเราได้การอนุมัติจากกรมแรงงานเสร็จนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปจดทะเบียนบริษัท พอจดทะเบียนบริษัทเสร็จใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย เราถึงจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน Starttiraha Starttiraha นี่จะอยู่ระหว่าง 6 เดือนจนถึง 1 ปีนะคะจำนวนเงินก็ประมาณเท่าๆกันกับเงินตกงานนั่นแหละค่ะ ก็คือเขาจ่ายตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะเสาร์อาทิตย์ไม่มีการจ่าย ตัวนี้ก็ถ้าเผื่อว่าเราได้มานะคะอย่างธุรกิจใหม่ๆนี่มันก็เป็นการช่วยได้พอสมควร เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะมีลูกค้ามากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นพอเวลาเปิดบริษัทยกตัวอย่างได้ทำร้าน ยกตัวอย่างร้านต่างๆ ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าเช่าใช่ไหมคะ แล้วก็จ่ายอุปกรณ์ต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ย <coughs> ถ้าเงินตัวนี้เข้ามาช่วยนะคะ ใหม่ๆนี่เรายังไม่มีรายรับที่แน่นอน มันก็ยังพอไปได้จนกว่าที่เราจะอยู่ด้วยของตัวเราเอง อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าที่ที่เราไปจะตั้ง คือเขาเรียกว่ายังไงสถานที่เราตั้งธุรกิจของเราไม่ว่าจะเป็นร้านของเรานี่ทำเลก็เป็นอะไรที่สำคัญนะคะ ที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือ ถ้าเผื่อว่าทำเลที่นอกตัวเมืองไปเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจคือยอมรับสภาพว่าลูกค้าที่อยู่นอกตัวเมืองก็อาจจะเป็นแค่ลักษณะว่าเป็นคนแก่หรือว่าเป็นครอบครัวที่แบบมีเด็กเล็ก มีลูกเล็กอะไรทำนองนี้ แต่คนที่ทำงานส่วนมากก็ เขาคือถ้าเผื่อในพูดลักษณะง่ายๆ ก็คือถ้าอยู่ในตัวเมืองนะคะเราอาจจะยอมเสียค่าเช่านี่แพงกว่า แต่ธุรกิจของเราอาจจะมีลูกค้าได้มากกว่า อันนี้คือประสบการณ์ที่มาเล่าให้กันฟัง แล้วก็ถามว่าภาษีเยอะไหมภาษีนะก็ขึ้นอยู่กับรายรับของเรานะคะสำหรับคนที่เป็น ทำธุรกิจของตัวเอง เช่น Yrittäjä นี่เราก็เสียอยู่ประมาณ 30%ของรายรับของเรานะคะที่หักจากค่าใช้จ่ายไปแล้ว มันก็โหดอยู่แต่แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์ซื้อของนี่ก็แพงนะคะค่าครองชีพก็แพง แต่เสร็จแล้วนี่ไม่ว่าละ ก็ไม่ได้พูดให้แบบว่าใครนี่แบบ ท้อนะคะ คือถ้าเราไม่เริ่มต้นเราก็ไม่รู้นะคะ คืออันนี้ก็เป็นหนทางหนึ่งที่สำหรับใครที่อยากจะทำธุรกิจของตัวเองนะคะ ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรที่เรารู้มาตั้งแต่ที่เราไม่ได้ลงมือทำ แล้วก็มัน แต่ถ้าเผื่อว่าใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะมีได้เป็นลูกจ้างประจำสมมุติว่าเขาให้ มีสัญญากับเจ้านายหรือบริษัทที่เราทำงานอยู่ก็มีสัญญาว่า เดือนหนึ่งเราทำกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงนะคะเป็น100 200ชั่วโมงขึ้นไปอะไรเนี่ยก็ ให้คิดดีๆนะคะเพื่อที่จะก่อนที่เราจะ ลาออกมาเพื่อที่จะเป็น ธุรกิจของตัวเองคือมาเป็น Yrittäjä การที่มีงานที่แบบมีคนที่เป็นคือเป็นลูกจ้างเขามันก็ยังปลอดภัยกว่า เพราะอย่างน้อยๆนะคะ เงินเดือนเรารู้ว่าเราได้รับประมาณอยู่ประมาณเดือนเท่าไหร่ แล้วก็ไอ้เงินที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นเงิน สวัสดิการ การสวัสดิการ การเสียสวัสดิการการว่างงานแล้วก็สวัสดิการ สำหรับผู้ที่สูงอายุหรือว่าเงินงาน เงิน retire พวกนี้เนี่ยเขาก็จะจ่ายให้นะคะในคือในเจ้านายเขาจะจ่ายให้แล้วก็มีการ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะมีการเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เราก็ไปหาหมอที่เขามีที่นี่เขาเรียกว่า terveys เขาเรียกว่าอะไรอะ työterveys นะคะคือเป็นการที่แบบเกี่ยวกับ ที่ทำงานเขาทำเป็นประกันให้เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็จะส่งไปสถานที่ที่เขามีดีลกันอยู่นะคะเราไม่ต้องมานั่งจ่ายเองแต่ถ้าเป็น yrittäjä เนี่ยเราก็ต้องมานั่งจ่ายเองทุกอย่างไม่ว่าจะ työttömyyskorvaus ไม่ว่าจะเป็น eläke นะคะการ ตกงานการ ไม่ว่าจะเป็นตกงานแล้วก็เป็นผู้สูงอายุแล้วก็การเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เราจะต้องมาจ่ายประกันของเราเองนะคะคือไม่มีใครมาช่วยเราเวลาเราตกงานอะไรทำนองนี้ถ้าเป็น yrittäjä นะคะตกงานหรือไม่มีงานนี่ไปยื่นขอเงินเขาไม่ให้นะคะนอกจากว่าจะเป็นลักษณะว่าเป็นเงินที่แบบช่วยเหลือช่วงระยะเวลาสั้นๆที่เขาเรียกว่า toimeentulo ก็คือเป็นเงินจำนวนหนึ่งที่เขาให้มาช่วยเหลือที่แบบเราคับขันจริงๆแต่เงินตัวนี้คือเงินที่ให้มาแค่ระยะเวลาสั้นๆพอถึงเวลาระยะเวลาหนึ่งเขาก็จะบอกให้ไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อที่จะหรือไม่ถ้าไปไม่ไหวจริงๆเราก็จะจำเป็นจะต้องทำหาทางอื่นทำนะคะอันนี้เป็นการเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการเป็นธุรกิจของตัวเองนะคะพูดถึงอันนี้ที่พูดถึงนี่คือในมองของธุรกิจที่เป็นธุรกิจไม่ได้ใหญ่โตไม่ใช่ว่าจะมีลูกน้องเป็น 20-30 คนหรือเป็นอะไรใหญ่ๆนะคะอันนี้คือเป็นธุรกิจที่เราสามารถเริ่มต้นได้สำหรับเราคนต่างชาติที่อยู่ฟินแลนด์นะคะ สำหรับวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง การเป็น yrittäjä หรือการทำธุรกิจของตัวเองที่เขาบอกว่าเป็นนายตัวเองนะคะคือต้องมีความขยันเข้าไว้ความอดทนอย่างเยอะๆเพราะว่าการที่เริ่มต้นใหม่ไม่ใช่อะไรที่ง่ายๆแล้วการมาเป็น yrittäjä นะคะตัวเองมีประสบการณ์มา 25 ปีก็อยากจะเล่าสู่กันฟังว่าไม่ใช่อะไรที่ง่ายๆแต่มันไม่ใช่ว่าอะไรที่เป็นไปไม่ได้คือทุกอย่างเป็นไปได้นะคะคือเอาใจเข้าสู้ถ้าใจเรารักนะคะเราทำได้ค่ะ อาจจะไม่ได้ง่ายๆตอนใหม่ๆทีนี้พอเราทำไปใหม่พอไปทำไปเรื่อยๆเราก็จะมีฐานลูกค้าของเราเองทีนี้เราก็ปรับตัวได้นะคะแล้วก็ยังไงก็เอาไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณนะคะที่เข้าชมและยังไงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรรณีด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ